กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะจ๊ะเด้อ กลับมาแล้วพี่น้องค่ายค่ำแล้วล่ะ กลับมาจากบ้านย่า เห็นแวบๆพี่น้องเอ้ย ผู้สาวกับผู้บ่าวแม่นบ่ ผู้หญิงกับผู้ชายบ่หั่น
เอาไปแล้วเจ๊สบายดีพี่น้อง
แม่นแม่นผู้สาวกับผู้บ่าวหรือว่าแนวใดเนาะ
สี่ค่ะ
อ้าว มึงกับผู้สาวติอีเหน่ามึง
จ้า
อืม
สี่เฮ้ยอันนู้นแค่ไหน
มาอีกข้อ
มาอีกรอบ
โดย
แม่บอกไก่บอกมึงอยู่
มายังบอ
บอกอยู่บ่อืมการกูถามว่า อีจ้อยเมาแล้วไอ้เตียง เมาแล้ว ตอนมาตำอิดนะมันบ่ได้เต้นว่าซั่นบ่าวไก่เพิ่นจัดงานวันเกิดอุ้ยอีเหน่ามึงน้ำแข็งนะใส่สิมี
น้ำแข็ง อ้าวบ่มีวะ
อ่า
ฮัมมาใครมึงดูโลน้ำแข็งยังบ่
ใครนะครับ
โดยโดยโดย
อืม
อร่อย
อันนี้ เอฟ ซี เฮาว่าซั่นพี่น้องอัน
สบายดีพี่น้อง
เมืองเมืองไชยภูทองคือกันเด้เนาะแต่เพิ่นสิอยู่ใกล้กับเฮาหลาย
โดยแม่
ฮะ
หมู่บ้านอยู่เนาะหลายกิโลอยู่
แม่นไรไรมานี่พักไก่เนี่ย
อ่า
หลงทางเลย
บ้าจะอัตทอง
เออเอามาลูกใส่ถุงให้อัน
ทงทงทงก็เอา
<coughs> ใส่ถุงใส่ถุงนี่ เดี๋ยวอันเองสิ
ทงเท่าไหร่บอก
ซื้อยัง
อ่ะสวัสดีป้าลุงด้วยลูก
ฮะ
สองถุงห้าพัน
มีเยอะ
ทงทงหาบอก
โดย
เสียโอ้ย
จอย
ฮะ
เดี๋ยวสิจัดข้าวปุ้นให้เมื่อแล้วผัดสิอันนั้นเอาเมื่อฝากละสาวเด้อ
แม่จะไปกินเด้อ
กูว่าสิชวนมึงไปนำมื้อเช้านี่พาอัน ขี่รถจักรไปบักเฮาเมาบักฮำมันเมารถใหญ่เอารถใหญ่ไปบ่ได้
มือ มือ มือลงทางอ่ะบ่บ่ไปบ่ซ้ำ
มึงเออมึงบ่ได้ลงมาหาเขาจักมื้อล่ะ
สามมื้อ
เป็นหยังมึงคือบ่ลงมากูว่าสิถามมึงอยู่
เอกาตักน้ำมามาเฮือนได้มีเวลามื้อสิลงไป
อีเหน่ามึงเอ้ยเขาจมอยู่เอฟ
มื้อสิลงไป
ซี ก็ถามอยู่ว่า อันสาวจ่อยคือบ่เห็นลงมา
อืม
ก็ตอบเพิ่นไปว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เรือน
อืมเท่าไหร่
เดี๋ยวไปจัดข้าวปุ้นให้
ราคา เท่าไหร่
เดี๋ยวสิเตรียมข้าวปุ้นให้เมื่อฝากแม่มันก่อน
อืม
ซื้อไปเฮ็ดหยัง
สวัสดีพี่น้องฮะ
ซื้อไปเฮ็ดหยังเสือกฟัง
ไปผูกให้บอกแม็ก
โหเดี๋ยวนั่นสิเมื่อก่อนมันบ่หรือสินั่งท่าลอย
เออเจ๊เจ๊จะเมื่อกับ
เออ
ได้
ไปนะ
โอ้ย <laughs> เอิ้นเจอีกได้
เอฟซีค่ะ
กระบุนกับเวลาจะเมาก็ได้
หือ
เออ
เออ
โอ้เลยจังมาเอาบัตรเมื่อจังมา
เวลาจะมาเอาก็ได้
ถ้าลืมไปก็ลืมไป
ลืมไปลืมไปบ้าบ่
มา
มึงสิมาเอาตำลังซะบ่
เออ
อืมหนาวมึง
สวัสดีพี่น้อง
อืมอัน
ไปจัดงานวันเกิดบอกแม็กปาไปกินงานเกิดเอา
เสือกพรางอิหยังวะ เอาไปเฮ็ดหยังวะ
จะไปผูกกันดิผูกกันป้าย Happy Birthday
เออโอ้อืมโอ้ยกูบ่เคยมีวันเกิดหนาวมึง
เออ
<coughs> เดี๋ยวกูย้านมันลืมเดี๋ยวจัดแล้วกูสิเอาหยังไปให้ก็ได้
โอ้โดย
ย้านมันลืมจนได้ผัด
โอเคโอเค
มึงออกไปเอามันซะบ่
เออ
กูน่ะโทรไปมันก็บ่รับ
ครับ
แล้วก็ลางเทื่อน่ะบ่บ่ออนสองสามมื้อแล้วคิดฮอดแล้วโทรไป
เออ
หากออกไปอั่นขวัดห้องน้ำบ่าวบอยมื้อน่ะผัดถามมันถามบ่าวบอยถามอยู่ว่าไอ้จ่อยไปไสอ้าวไผสิรู้วะ
ค่อย ค่อยกันนะคือกันแหละไอ้ โทรไปก็บ่รับสายกัน
อืม
เอาไปเอาไปเอา
อืม ออกไปเอามาจัดงานวันเกิด อืม ดีคือกัน คันบ่ออกไปมันก็บ่ได้มันมา
ไอ้นั่นไอ้บอกแม็กเจ้าไปอันกินกระปุ่นเอาไหมอยู่นนทภู
แม่นไปก็หาก็มานี่อืมไปกินข้าวปุ้นไปไปจัดข้าวปุ้นให้นางก่อน
อืม ข่อยเห็นนั่น
มึงบ่ได้ไปบ้านใดบ่มื้อนี้นะ
เจ้า เออข่อยเตรียมของให้อันบักแม็กเบิดมือ
อืม ของมื้อวันเกิดผัดมื้อนี้โลดเนาะ
เออ เออ
อืม
แล้วก็เจ้าของมันเกิดเนี่ยบ่ได้ฮู้อีหยังเก็บเก็บหยังก็บ่เตรียม
<laughs> เฮ้ย ก็ธรรมดาแหล้วเนาะเจ้าของวันเกิดก็นั่งเซยแล้วท่าเซอร์ไพรส์
โอ้ย จังว่าข่อยนั้นก็วนวนเวียนอยู่หัวปั่นหัวปั่นอยู่ผู้เดียวนี่
อืม
ซื้อนั่นซื้อนี่ให้
อืมๆๆเดี๋ยวสินำไปเดี๋ยว
โดยโดยครับโดยโดย
จัดไปให้มันจะไปฝากแม่มัน
แม่ไอ้ไก่เป็นอีหยังเจ้าแม่
ใส่แม่ห้ามเอ้ยเอาธงมาให้แม่นะลูก
แม่ไอ้ไก่เป็นอีหยังเจ้าแม่
ไอ้ไก่ซิมอีหยังไอ้ไก่ซิมคิดฮอดแม่ เออซิมไปกินวันเกิดบ่มีหยังดอก กินวันเกิดน้องชายเพิ่น
กินอะไรวันเกิดไอ้
เอาไว้เบิดนี่แหละ
ไปฝากแม่นาง ตอนเราขี่รถมาน่ะขามาน่ะเราขี่กับลูกชาย แล้วก็พ่อเพิ่นน่ะขี่กับลูกสาว เพราะว่ารถลูกชายน่ะมันซ้อนหนักบ่ได้ตอนไปน่ะอัดสามไปเราน่ะ แลอัดสามลูกชายน่ะขี่ผู้เดียวตอนไปน่ะพี่น้องเอ้ยและของย่าแหน่แล้วก็ของอาเมียของอาวหั้นนะพี่น้องเพิ่นห่อให้เลยสิห่อต่อให้สาวจ่อยนำพี่น้องเอ้ยแบ่งๆกันกิน พี่น้องก็ถามหาว่าสาวจ่อยไปไสคือบ่เห็นลงมาโนนสูงเราก็บ่ได้ไปหานางพี่น้องเอ้ย
นั่งข้าทุละหาแนวกินให้สร้างเห็ดเฮือนนางโอ้ย
โอ้ยจองเจ้าหั้นนะแม่
จะมาใส่แต่เด้
คือบ่เอาตัวดีๆเนี่ย
บ่มันพันยาวตักยากพี่น้อง
เขาเจ้าใส่เหยื่อบ่หลายเขาเจ้าบ่มีเงินซื้อเหยื่อหลายเหยื่อก็คือแบบว่าอันนั้นมันหั้นเด้พี่น้องปลาหรืออั่นไก่หั้นเด้เขาเจ้าใส่ปลาเอาตามมีตามเกิดตามฮีตของประเพณีลาวซื่อๆเนาะเฮ็ดพอมันแล้วฮีตถ้าแม่เพิ่นก็ซอยพี่น้อง
ปลาดุกพัน
ซอยไปให้อั่น <coughs> ในนามน้องสาวบ่แม่ละสาวนะละสาวตีนะเอ้ยละสาวกะร้อยนะ
ปลาดุกพันกับปลากระชัง น้อง
น้องเนาะ
เขาก็ห้อง
เห็นเพิ่นย่างปาตีนแม่ลงมาแต่โนนสูง
ใส่เกือบบ่ได้เลย
เฮาแนมไปน่ะเห็นอยู่เรือนนั่นป้าเปซุเฮาเลี้ยวเข้ามาบ้านเฮาน่ะย่างปาตีนเดิงดุบเดิงดุบอยู่
มันใส่เกือบบ่ได้บ่มันบ่อยู่ตีน
ก็ใส่บ่ได้เฮ้ย
มันบ่อยู่ตีนพอบ่
ใส่เบิ่งแม่เลากินผู้เดียวจ่อยมันคือสิอิ่มไปแต่เรือนบ่าวไก่แล้วล่ะงานวันเกิดน้องชายบ่าวไก่
มันมันบ่กินดอกมันจะกินเบียร์มันก็แล้วแหละจอย
กินน้ำเก๊กฮวยก็จักเพิ่นสิกินหยังกันเขาเจ้าเอาหยังกันบ่รู้เอาแล้วอืม
ตักตัวยาวน่ะมันมันหมอน้อยพี่น้อง
มื้อนี้ก็ เขาน้องสาวหล้าเราก็กลายเมือเพิ่นมาแต่บ้าน
บ้านแม่
เขยหล้าเนาะเพราะว่าเขยหล้าก็จัดงานผู้ไทยคือกัน จัดงานข้าวปุ้น ใส่ถุงเดียวกันหรือบ่แม่
อืม
ไปพี่น้องเราก็สิได้ย่างไป นำเลาเมือเพราะว่าเลาเมือก่อน
ค่ะเมื่อจัดงานซอยเข้าพี่น้อง
เมือก่อนแล้วกับอัน เอฟ ซี ซุมเฮา เพิ่นมาเยี่ยมมายามว่าซะ
บอกเพิ่นว่าบาบาดเมื่อแล้วอย่าลืม
<laughs> ว่าได้ละสาวกูสิบ่ได้กินกูสิด่ามันโลดอีห่าจ้อยนี่ มันสิขวางแท้ อ้าว ลืมสิพายธงไปนำ ไปพี่น้อง มันว่าบัดแล้วมันสิมาเอาพี่น้องเราย้านละสาวบ่ได้กิน เว้ากับอีตายเน่าอะนะ ต้องไปส่งเมียแล้วต้องไป บอกแม่บ่าวไก่ ว่าบัดนางเมืออย่าให้นางลืมต้องแนวนั้นละสาวจั่งสิได้กินพี่น้อง คันเราสิเอาเมือส่งก็ลางเทื่อเลาผัดไปแว่เล่นหั้นเล่นนี่เราบ่รู้ ว่าเลาไปแว่เล่นไสหั้นนะพี่น้อง ย้านบ่พ้อเลาอยู่เรือน <coughs> เงียบมื้อนี้บ้านเราพี่น้องเขาไปกินบุญเดือนสามหมด บ่าวกับสาวาสาวแพงป้าเม้า จักซุเพิ่นเปิดเพลงกัน ทึมๆ เพิ่มงึกเพิ่มงักแล้วอีเหน่ามึง แง้นบ่เดี๋ยวนี้ หึแง้นแฮงอืมอีเหน่ามึงเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
พี่น้องบ่เห็นแล้วพี่น้องคิดฮอดอีเหน่ามึงเอ้ยก็บ่ได้ไปหา
แม่น
โอ้ยเป็นจั่งใดวะ
เมื่อสิลงไปนู่นหัวหน้าหมื่น
อืมมาเอิ้นบ่
แม่นน้องว่าอันเด้
อืมฮะ
หมื่นนักตัก สามเทื่อตัดน้ำสะเฮือน
ตักเอาบ่
เออ
อ้าว
จูบแล้วเทื่อนึงนั่นเออจูบแล้วเออ
อันในน้องนะ จูบเอาซะบ่
เออ
แล้วบาดนี้มันเบิดแล้วตัก
เออ นั่นก็สิว่ามื้ออื่นสิไปหา
อะไรน้องทราย
เก๊กควยของเจ้า
เดี๋ยวนี่นี่เออนี่เนาะ
<laughs> ขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงปีใหม่
บ่ได้กินมา
อืม
อ่ะ
จัดงานวันเกิดให้บอกแม็กพี่น้องไง
ผู้ชายทาน
เฮาบ่ได้ไปอั่นกินกระปุ่นเดือนสามนำเขาเจ้าเลย บ่ได้ไปไสเลย
เอื้อยคือกันแหล้วโดนๆทีเนาะพาลูกๆกัน
ครอบครัวเนาะ
ขึ้นไป พาลูกๆขึ้นไปยามแม่ย่าปีมีละเทื่อเนาะ
แม่นนะ
ก็เลยไป ฮอดบ่ได้มาช่วยฮอดโรงทานบ่าวบอยก็อย่าดอกบ่ได้มีเทื่อเดียวเนาะ
แม่นเลย
มันก็มีหลายๆเทื่อมาเรื่อยๆ ก็สาธุบุญนำเนาะ
โดยสาธุบุญนำ
<coughs> อีจ้อยมึงเมื่อมึงห้ามลืมให้มันฮอดละสาวเด้อ
จ้าเฮ้ย
เดี๋ยวสิเตือนดอก
อือ ทำลืมสักกันเด้อ เด้อมักเที่ยว
เออ เออเที่ยว
<laughs> บักเสี่ยวพี่น้องเอ้ยบักเสี่ยวว่าซั่น อืมจับมือให้กูเบิ่งหน่อยดูหาบักเสี่ยวนะ
บักเที่ยว
บักเสี่ยว
จับมือ
จับมือบักเสี่ยว
บักเสียค่ะ
นี่บักเสี่ยวอืม
แม่เสียบเนาะ
เป็นเสี่ยวกันนั่นแหละดีแล้ว
แม่น
เอามึงเอ้ยอืม
เอฟ ซี เพิ่นก็
อืม
สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
อยากเพิ่นมามาเบียร์แล้วขับรถบ่ได้
อืมเพิ่นก็ไปหาอยู่เฮือนคือกัน เอฟ ซี กะไปแล้วอืมสบายดีเอื้อยว่าซั่นเอื้อยสายแดกเจ้สายแดกอืมสบายดีว่ะเฮาเป็น F เฮาเป็น เอฟ ซี เจ้าเด้ออืมขอบใจหลายเด้อนางว่ะเพิ่นก็เว้าเป็นตาฮักเนาะ
ติดตามตลอดเออ
<coughs> ดีแล้วมีคนฮักดีกว่ามีแต่คนซังเฮ้ยเนาะ
แม่น แม่นแหละ
แม่น
แม่นไปเองก็สิเมื่อบัดนี้ไปเข้าไปต่อ
อืม
ขอบใจหลายๆพูดบ๊ายบายอีเหน่ามึงอีตลอดใช้ลูกกูได้บัดนี้
แบบนะ
<laughs> อีหลาบ่เมื่อบ่ลูกไปเมื่อกฐินไปไปเมื่อย่างลัดวัดบัดนี้พี่น้องขาเมื่อส้มวัดรีวิววัดไปนำเมื่อพร้อม
นู่น
โอ้ยเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยห่มม่วงพันปีพี่น้องไผเกิดมาก็แม่นเพราะห่มม่วงนี่ล่ะสองห่มนี่
นู่น
ใส่ลูกหึไปเมื่อสั่งเพิ่นจำนำเพิ่นอย่าละสาวบ่ได้กินพี่น้องคันสิเอาออกมาให้ก็คือเฮาว่าหั้นแหละ <laughs> เพราะเราก็บ่ค่อยอยู่เรือนไปเล่นเรือนเอื้อน้องเพิ่นแถวใกล้ๆหั้นแหละย้านบ่พ้อเพิ่นเพิ่นมากินเสี่ยวเพิ่นออกไปเอามากินงานวันเกิดน้องชายเพิ่น <coughs> มาอย่าพ้อได้นี่เนาะมาลูกมาไปลักหมักปุ้งอ้ายไก่มานำอีกฮอดเฮินแล้วค่ะลาแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพ้อกันใหม่
สวัสดีป่าลุง
อืมอ่ะฝากช่องให้แม่ดู
ฝากช่องมาเจอใช้กันนะเนี่ยกดกระลงเพื่อให้มาเจอใช้เด็กนั้นด้วย
โอ้โหกระโหลงควายเลยเหรอ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจเฮาบอกให้เขาปิด <laughs> เขาหาก็เปิดอีกเนี่ยอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนพี่น้องดูแลสุขภาพกันให้ดีเนาะมีแต่อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องคนเฮามีเงินล้นฟ้าคันบ่อยู่มีแฮงก็บ่มีความสุขแม่นบ่พี่น้อง
ดีให้ร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยหกโตอืมมาเอิ้นพี่น้องเลขออกจวดๆไผถูกเลขกะหนักๆก็อย่าลืมเฮาเด้อพี่น้องเด้อ